จังหวัดมหาสารคามผ่อนคลายคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 บางประเด็นนะคะ แต่ว่าก็ยังเข้มในเรื่องของการเข้าพื้นที่ค่ะ ประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 9 นะคะเป็นการรวม 3 เรื่องประกอบกัน ซึ่งก็ได้แก่ 1 คือข้อกำหนดจากส่วนกลาง 2 คำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือสบค และ 3 นะคะประกาศจังหวัดมหาสารคามควบคู่กันไป โดยประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 9 นี้มีอยู่ 4 เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องที่ 1 นะคะเป็นโครงสร้างการจัดการของจังหวัดในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆ เรื่องที่ 2 คือโครงสร้างการจัดการทางสาธารณสุข ซึ่งก็จะเป็นข้อปฏิบัติให้ผู้ประกอบการและประชาชนได้ปฏิบัติตามเคร่งครัด ส่วนเรื่องที่3นะคะเป็นการจัดการผู้ที่เดินทางเข้าจังหวัดยังคงต้องผ่านด่านคัดกรองและกักตัวเอง 14 วัน ยกเว้นผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดค่ะ ซึ่งได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ และ 4 นะคะเป็นการบริหารจัดการภายในจังหวัดห้ามอะไรผ่อนคลายอะไร อย่างเช่น ห้ามออกนอกบ้านในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาก็คือยังคงมีเคอร์ฟิวนะคะ ห้ามการจัดกิจกรรมที่มีคนมารวมกัน ยังคงปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก โรงแรม หอพัก ห้องเช่า ตลาดนัดโคกระบือ งดกิจกรรมงานบุญ ยกเว้นงานศพนะคะ แต่การแจกอาหารหรือสิ่งของ ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขค่ะ ส่วนมาตรการผ่อนคลายเน้นการจัดระเบียบและปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพราะจะมีทีมเจ้าหน้าที่ออกตรวจนะคะ หากไม่ปฏิบัติตามจะสั่งปิดทันที อย่างเช่นร้านอาหารเปิดได้แต่ต้องจัดระเบียบ ร้านสะดวกซื้อเปิดได้แต่ต้องเว้นระยะห่าง ร้านค้าปลีกค้าส่งชุมชนเปิดได้ แต่ต้องควบคุมทางเข้าออกวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือ ส่วนร้านเสริมสวยแต่งผมตัดผมเปิดได้แต่ต้องไม่มีผู้ที่นั่งรอในร้าน การออกกำลังกายกลางแจ้งได้เช่นกอล์ฟเทนนิสนะคะ ผู้เล่นต้องมีระยะห่างค่ะ ต้องไม่มีผู้ชมหรือแข่งขัน สวนสาธารณะลานพื้นที่สาธารณะ สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬา ลานกีฬา เปิดได้เฉพาะพื้นที่โล่งแจ้ง เพื่อเดินวิ่งปั่นจักรยานเฉพาะบุคคลนะคะ ทางนี้รายละเอียดต่างๆ ติดตามอ่านได้ที่ประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามฉบับที่ 9 ทางเพจ PR สารคาม หรือ Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม หรือที่เว็บไซต์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามค่ะ